บ่ต้องลงน้ำกันเลยแต้มนี่ อย่างที่ละพี่น้อง คือจะบดจะเลือดเป็นตัวเนาะ นั่นพี่น้องตัวหนึ่ง ไปไปเบิ่งกันพี่น้อง โอ้ย บ่ต้องลงน้ำกันเลยแต้มนี่ อย่างที่ละพี่น้อง คือจะบดจะเลือดเป็นตัวเนาะ ตายแล้ว เฮ้ยนี่เขานี่ สวัสดี ลูกสติงเจอได้ครับนี่ ขนาดใส่ ใส่ขวดปิดเสียงเลยนี่ ยังดังบักเฮี้ยงนึง เตรียมแรกเตรียมแรก เออสติงเจอบ่ คันเป็นหัวดำบ่ยูนี่ครับพี่น้อง หูเขา หูออก หูออกบ่ใหญ่ปานใดดอก แต่หูเขาที่คัก โอ้ขึ้นมาบ่พอนาทีเดี๋ยวพอดีผมเนี่ยเห็น ว้าวแต้มแรกพี่น้อง มานอยู่มานอยู่มื้อนี้ มีโลขึ้นสองโลแท้ละเดี๋ยวไปสั่งเบิ่งในบ้านครับพี่น้อง ลูกสติงเจอมื้อนี้ มึงจะจื้อ คลิปก่อนก็เล่งใส่แถวนี่เด้อครับตัวที่หาบ่เห็นงุ่มบ่เห็นเหมือนอันใดสองตัวคลิปล่าสุดก่อนที่ผมจะลงคลิปนี้นะ ท่านถือก็ต้องจังสีคือกันนี่แต่นี่ก็เสด็จไปบักไก่นะครับนี่ มาไปนั่งเบิ้งรุ่นอีกเบิ้งก่อนครับพี่น้อง นี่แหละผลงานของสติงเจอหัวลูครับ หัวล้มนี่โป้ย แมกกาซีนมีได้แต่ว่าผม ผมเอาใส่หัวดำไว้ โอ้ขนาด ขนาดเอา เอาอันขวดน้ำ ขันใส่ปลายปืนไว้ครับ ก็ยังเสียงบักดังนึงครับ แต่ว่าอัน เอาลูกหัวดำยิงเสียงคือปืนอารมณ์เนี่ยครับดังปั๊บนี่เสือ แต่เจอสติงเจอบางหันห้องสติงเจอมันดังแห้งเนาะ นะเต็มแรกแล้วพี่น้องเต็มแรกแล้ว แถบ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 อยู่หันเนาะบางหันเนาะเฮ้ย แต่เสียดายตัวก่อนนี่นะตัวที่ยิงคลิปก่อนเนี่ยครับ มาเบิ่งก่อนครับ สิมันตัวเดียวหรือสิมีโมมันอีกวะ เขาก็เก่าโมงกว่าๆครับจักสิบโมงครึ่งผมก็จังสิเขามา ปลาขอน้อย นั่นพี่น้องตัวหนึ่ง โอ้หอดบ้านแล้วพี่น้องหอดบ้านแล้ว
โอ้โห
ตาสั่งสองกิโลสั่งได้ปะเนาะ
เนี่ย
เอาสั่งได้อยู่เว้ย ก็เลยนะโลหกขีด พันหกร้อยกรัม
โล
หนึ่งกิโลหกขีดครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมมีอย่างไรครับ แค่นี้แหละพี่น้องยิ่งยิ่งปลานัดหนึ่ง ขอบคุณหลายๆเด้อขอบคุณรับชมคลิปครับ สวัสดีครับ
โอ้โหถึง